เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS
ติ๊บนี่คือตกลงยังไงครับ
คือสนก็ ไม่ได้ไปปลูกต้นรักอะไรกับเขานะครับคือเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็
อ่า
คือยอมรับว่าสนิทกันก็ทำธุรกิจด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับคือก็ได้เจอกันบ่อยครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้
สนิทนี่สนิทแค่ไหนคะ
ก็เป็นเพื่อนกันอย่างที่บอกนะครับ
ที่บอกว่าทำธุรกิจด้วยกันนี่ธุรกิจอะไร
คือไม่เชิงว่าผมไปทำอะไรกับเขานะคือแค่ประมาณว่าเหมือนเพื่อนๆผมสามารถช่วยเขาได้ผมก็ติดต่อให้อะไรเงี้ยครับผม
อ่า แต่ตอนที่สัมภาษณ์น้องกระติ๊บน้องกระติ๊บดูออกจะเขินมากแบบเหมือนแบบประมาณว่าสนจีบอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้สนก็เขินนะ <laughs> แค่ไม่แสดงออกต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ อย่าเรียกว่าจีบดีกว่าคือเราก็รู้จักกันแล้วก็อนาคตจะเป็นยังไงก็เรื่องของอนาคตนะครับ
แสดงว่ามีโอกาสพัฒนาใช่ไหมคะ
แสดง
ส่วนไม่ตอบดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆครับผม
สนิทกันมากแค่ไหนคะ กับกระติ๊บ
เป็นเพื่อนกันนะครับคือแบบเขาเป็นคนเฮี้ยวๆเป็นคนแบบ ลูกมันเหมือนผู้ชายอะไรเงี้ยเตะบอลเล่นบาสอะไรเงี้ยคือแบบก็เหมือนผมรู้สึกว่าเหมือนสนุกดีคบกับเขาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าตรงสเปคใช่ไหมคะ
คือเรียกว่าเป็นเพื่อนดีกว่าเพื่อนที่แบบเข้ากันได้เพราะว่าอย่างกลุ่มผมก็แบบผู้ชายล้วนใช่ไหมฮะชวนไปเล่นเกมชวนไปอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่า
มันก็เป็นแนวนั้น
เรียกว่าโทรศัพท์คุยกันทุกวันอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ก็คุยกันบ้างครับคุยกันบ้างใช่ครับ
เขาบอกถามสนจีบหรือเปล่า
เขาอะไรนะ
เขาบอกถามสอนเองว่าจีบหรือเปล่าไม่รู้ถามสอนเอง
ก็สนไม่ตอบดีกว่าเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆ
กับกระติ๊บที่เป็นเพื่อนผู้หญิงนี่สนิทที่สุดหรือเปล่าคะ
ก็มีสนิทก็สนิทนะครับก็ถือว่าสนิทครับ
คุยเรื่องกระติ๊บทำไมหูแดงอะคะ
ถ้าไม่ตอนนี้
ร้อนครับร้อน
ถ้าไม่ตอนนี้เขาแบบว่าลองกักนะคะว่าเอ๊ะตกลงจีบไม่จีบอะไรเงี้ยเผื่อจะมีคนมาจีบเขาแล้วแบบเอ๊ยยังไง
คือไม่ได้กักครับก็เขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่น่ารักมากคนหนึ่งแล้วส่วนก็รู้สึกว่า ถ้าส่วนเป็นเขาส่วนก็คงเขินเหมือนกันนะเพราะว่าเจอถามตรงๆแล้วคืออย่างเขาก็ไม่ได้ปกติเขาไม่ได้มีข่าวบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมคือผมก็ได้มีโอกาสคุยกับเขาเรื่องข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า คือเขาไม่ได้เป็นคนที่มีข่าวบ่อยแล้วแบบพอเจอปุ๊บเขาก็เขินเข้าใจเขาครับไม่อยากให้ไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ย้ำคำว่าเพื่อนบ่อยอย่างนี้ไม่กลัวน้องเขาเสียใจอะไรเงี้ยครับ
คือที่นักข่าวไปแบบ บอกว่าเขาหน้าแตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปพูดไปฝ่ายเดียวหรือเปล่าคือแบบสนไม่อยากให้มองอย่างนั้นเลยเพราะว่าสนรู้สึกว่า คือสนรักเขาในฐานะเพื่อนคนหนึ่งตอนนี้นะฮะแล้วก็
แต่จะลงว่าน้องออกตัวแรง
คือ <laughs> ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับมีการหันหลังให้ backdrop เนี่ยแต่ก็ ไม่เป็นไรคือก็ถือว่าสนุกสนุกขำๆแล้วกันนะฮะ
คนไม่เพราะว่าคนจะตีความไปว่าที่เราบอกว่าไม่ให้คิดเอาเองคือไม่ได้จีบกลัวข้างหน้าแตกจะจีบพวกออกตัวแรงอะไรเงี้ย มันตีความได้สองความหมายว่าเอ๊ะตกลงจีบหรือไม่จีบอะไรเงี้ย
สนไม่ได้บอกว่าให้คิดเอาเองนะครับคือสนแค่บอกว่าไม่ตอบดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตสนตอบไม่ได้จริงๆคือ ก็เราอาจจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปก็ได้หรืออนาคตวันหนึ่งอาจจะมีวันหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
พอมีข่าวออกมาอย่างนี้สนซีเรียสไหมคะ
เป็นเพื่อนสนิทกันครับ
มีข่าวออกมาอย่างนี้สนซีเรียสไหมคะกลัวแบบ
ไม่ซีเรียสครับคือสนอยากจะมาพูดให้ชัดเจนด้วยเพราะว่าสนไม่อยากให้เขาโดนว่าคนเดียว
สนิทที่สุดปะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็สนิทอะสนิทมาก
อ่า
สาวมวยแบบนี้เข้าสเปคไหมคะสน
ก็น่ารักดีครับเป็นผู้หญิงน่ารักเป็นผู้หญิงเฮี้ยวๆเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบแมนๆครับผม
ถามถึงสเปคสนโสดนิดนึงสเปคผู้หญิงเป็นยังไง
ก็ชอบผู้หญิงที่เข้ากันได้ครับผู้หญิงที่พูดจารู้เรื่องแล้วก็จริงใจกับเราครับ
ในคลิปที่จริงใจกับเราเข้ากับเราได้ใช่ไหมคะจะรู้
ผมจะไปรู้ได้ไงล่ะต้องถามเขาสิ
เออ
มาส่วนนะถามถึงเรื่องละครนิดนึงนะเห็นว่าแบบคุณบอยให้ไปเล่นละครช่องสามอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อก็คือเรื่องนี้ทาง Exact ยังไม่บอกผมนะครับแต่ผมก็ได้ยินข่าวมาก็ดีใจถ้าได้ร่วมงานจริงๆครับผม
อ๋อมีทางค่ายทางละครติดต่อไหมฮะละครที่ไทย
ก็ผมได้ยินมาจากข่าวที่มาจากคนข้างนอกครับผมเขาก็พูดกันมาผมก็ ยังไม่ขอพูดอะไรดีกว่ารอจนกว่าทาง Exact จะบอกผมเป็นทางการครับ
ถ้ามีโอกาสไปจริงนี่ ยังไงบ้างรู้สึก
ก็ดีครับคือผมก็ได้ไปศึกษากับทีมงานอื่นๆที่เรายังไม่เคยร่วมงานด้วยนะฮะก็ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆครับผม
แล้วตอนนี้มีละครเรื่องอะไรอยู่
วันนี้ถ่ายละครเรื่องสาวน้อยครับซึ่งจะ on air วันที่ 14 กรกฎาคมนี้ผมเล่นกับวิวนะฮะก็ทางMCOT ครับผมช่อง 9 ครับ